สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งกับบ่น บาซ่านะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเอริก การ์เซียนะครับ จากตัวตลกสู่แกนหลักที่ฮันซี่ ฟลิกและบาร์เซโลนาขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าช่วงนี้ฟอร์มของเขานั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับ อาจจะเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงนะครับ อาจจะไม่หวือหวานะครับ แต่เข้ามาทดแทนได้ถูกที่ถูกเวลาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนเขาก็สามารถเล่นได้นะครับ ต้องย้อนแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมสารภาพโดยตรงเลยว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ผมไม่คิดและก็ไม่ฝันว่าทางตัวของเอริก การ์เซียนะครับ จะขึ้นมายืนระยะและพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดขนาดนี้ครับ ผมเองนะครับสารภาพตามตรงเลยว่าเป็นคนที่มองตัวของเอริก การ์เซียว่าคือเป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อแฟนบอลทีมอื่นๆ ในมุมมองของเขาอาจจะมองเอริก การ์เซียเป็นตัวตลกในเชิงที่ว่าเหมือนผ่านตลอด ผิดพลาดได้ตลอดอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนบ่อน้ำมันเนาะ ซึ่งตอนนั้นตัวของผมเองก็พูดกันตามตรง พูดอีกทีก็ต้องบอกว่าสารภาพจริงๆว่าเอริก การ์เซียตอนนั้นมันมันทำให้เรานึกถึงแบบนั้นจริงๆนะครับ พอมาถึงจิโรนานะครับ ในจังหวะนี้ผมว่ามันคือจุดเปลี่ยนของเขาจริงๆ ตอนย้ายไปไปอยู่กับจิโรนานะครับ ในฤดูกาลก่อนหน้านั้น ตัวของเอริก การ์เซียนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ พาทีมกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในรอบหลายสิบปีเลยนะครับสำหรับจิโรนาซึ่งฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนั้นนะครับ ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจให้กับตัวเขาได้พอสมควรเลยนะครับ และฟอร์มก็ไปเข้าตาเฮดโค้ชอย่างฮันซี่ ฟลิกนะครับ แล้วก็ดึงทีมมาอ่ะขออภัยครับ ดึงกลับมาร่วมทีมนะครับ ในตอนนั้นนะครับ ตัวผมเองก็ยังคงมองว่ามันก็อาจจะเป็นเพียงแค่อะไหล่หรือตัว rotation นะครับ แต่พอผ่านมานะครับ สถานการณ์ในทีมนะครับ มันเริ่มมีอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแผงหลังนะครับ ตัวผู้เล่นเริ่มขาดหายไปนะครับ และเอริก การ์เซียก็ได้โอกาสนะครับ เข้าไป ลงสนามนะครับ และเขาก็คว้าโอกาสนี้เอาไว้ได้นะครับ ทำผลงานได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะครับในหน้าที่ของตัวเองนะครับ ซึ่งตัวของเอริกาเซียนะครับมัน มันจะมีความสารพัดประโยชน์อยู่ในนั้นนะครับ แน่นอนเลือดเนื้อเชื้อไข เป็นบาร์เซโลนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เขาเติบโตกับอะคาเดมี่ของเรานะครับ อย่างลามาเซีย แล้วก็เป็นทั้งกัปตันกัปตันทีมนะครับ ในชุดเยาวชน แทบจะทุกชุดเลยนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปสู่แมนซิตี้นะครับ ความสารพัดประโยชน์ของเขานะครับ เล่นได้ทั้งแบ็คนะครับ แบ็ค แบ็ค แบ็คขวาแทนจูสกุนเด้ก็ทำได้ดีนะครับ แต่จังหวะสอดเข้าไปทำประตู ก็ทำได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ในฤดูกาลนี้ฟอร์มถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัวรับนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ทำให้เขา จะบอกว่าหลังๆมาใช้คำว่ายึดตัวจริงไว้เลยก็ได้นะครับ ต้อง คิดหนักเลยนะครับสำหรับฮันซี่ฟลิกว่าจะส่งใครลงเป็นตัวจริงระหว่างเดยองกับตัวเขานะครับ ฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับตำแหน่งตัวเซนเตอร์อ่ะขออภัยครับเป็น มิดฟิลด์ตัวรับนะครับ สกัดบอลได้ดีนะครับ อ่านเกมอ่านจังหวะได้ดีนะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่กาเซียก็เล่นได้ก็เป็นตัวของเซนเตอร์แบ็กนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับสำหรับถ้าถ้าให้ถ้าให้ผมมองนะครับว่า อะไรมันคือ pain point นะครับ จุดเปลี่ยน turning point ของ ของเอริกาเซียที่ทำให้เขา สามารถขึ้นมาทดแทนและก็มีการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดได้ขนาดนี้ ตัวผมเองมองไปที่ประเด็นเรื่องของ ไอ คิว ฟุตบอลนะครับ ความเข้าใจเกมนะครับ ตัวเอริกาเซียมีความเข้าใจเกมค่อนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่านเกมได้ดีนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจ กับเรื่องของแท็กติก อารมณ์ต่างๆ เกี่ยวกับความต้องการของโค้ชนะครับ ซึ่งเขาตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดี แล้วก็ลงไปในตำแหน่งไหน ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ไม่ ไม่มีต่ำกว่ามาตรฐานเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะครับ ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปนะครับ ในในความคิดผมตั้งแต่แรกเลยก็คือ ไม่คิดว่าเขาจะมาได้มาได้ไกลขนาดนี้นะครับ และก็ในอนาคตผมก็เชื่อว่าเขาจะยังคงเป็นตัวจริงอ่ะขออภัยเป็นตัวหลักแกนหลักสำคัญให้กับทางฮันซี่ฟลิก ต่อไปยาวๆอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะในตำแหน่งของ ตัว rotation นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมันน่าจะได้มากกว่านั้นอยู่ ซึ่งที่ที่เราเห็นเนี่ย การเล่นใน ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ มีประโยชน์กับทีมมากๆนะครับ ซึ่ง ถ้าจะบอกถึงเรื่องของ ตัว เขาเรียกว่า character ในทีม ในลักษณะที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้ ก็ยังน้อยอยู่นะครับ อย่างเจ้าหนูมาร์คเบอร์นาลก็ยังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บก็อาจจะยัง ไม่สามารถ เค้นศักยภาพตัวเองออกมาได้ เพราะฉะนั้นตัวของเอริกาเซียก็ยังคงเป็น ตัวหลักนะครับในในในตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเอริกาเซีย ก่อนหน้านี้เคยมีความคิดแบบที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ กับตำแหน่งที่เขาเล่นนะครับ จุดไหนที่เพื่อนๆคิดว่าเขาทำได้ดีและอาจจะพัฒนาเพิ่มเพื่อนๆก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ อ่า เดี๋ยว วันนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า นี้สวัสดีครับ